ເຈີອີກແລ້ວແມ່ ຂ້ອຍເຈີແລ້ວ ເປັນຕາແກງເນາະ. ເປັນຕາແກງ ໄດ້ສອງໜ່ວຍແລ້ວດຽວນີ້ກະ.
ສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມ. ສະບາຍດີຕອນທ່ຽງໆ ມື້ນີ້ຂ້ອຍກະມາໄຮ່ສາວສິທ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາເອົາໃບຕອງ ແລ້ວກະຫາໝາກບວບນ້ອຍມື້ໜຶ່ງແດ່ ມື້ແກງ ມາເອົາໃບຕອງມື້ຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມເຂົ້າໜົມລົງເສີບາດ ວ່າມື້ອື່ນນີ້ກະເປັນມື້ກະກຽມເຄື່ອງຂອງຊິລົງເສີບາດລະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຮອດມື້ຫໍ່ເຂົ້າອີກລະ ຫໍ່ເຂົ້າອັນເດືອນ 10 ເພັງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຂ້ອຍກະມາຮອດໄຮ່ສາວສິທ່າເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວລະ ຂ້ອຍມາກະສີ່ຄົນ ແລ້ວກະອັນບ່າວເບວແດ່ ແລ້ວກະສາວສິທ່າ ສາວແຍະ ເຮົາມາມື້ນີ້. ສະບາຍດີສາວແຍະ.
ສະບາຍດີ.
ສາວແຍະ ກໍຝົນຕົກຮ່ຳນີ້ ແຕ່ຕອນນີ້ກໍຝົນຍັງຕົກຢູ່ເດ້ນະ ໂຫຍຸງໂຫຍອງລະ ເພິ່ນຈະມານຳ ບໍ່ເພິ່ນມາກໍມາ ສາວສິທ່າ.
ສະບາຍດີຈ້າ.
ສ່ວນບ່າວເບວກໍຢາກຢູ່ຊິເລີຍແລ້ວ.
ຈຸລໍໄປທາງພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈຸລໍກໍໄດ້.
ໄປແລ້ວ ດຽວເຮົາໄປເອົາໝາກບວບກ່ອນບໍ່? ດຽວໄປເອົາໃບຕອງນະ.
ເອົາບວບຫາໃບຕອງເລີຍ.
ເອົາໃຫ້ກ່ອນ ແຍະຍ່າງກ່ອນລະ.
ສະບາຍດີ. ເຂົ້າກໍງາມງາມ.
ງາມບໍ່ເຂົ້າເຂົານະ?
ງາມລະ.
ນະ ເຂົ້າສາວສິທ່າເພິ່ນກໍງາມນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ເຂົ້າໄຮ່ເຂົ້ານາພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້ານາໂຄກ.
ຂ້ອຍບອກຄວາມມັນງາມ ແລ້ວຄົນກໍເຍອະມາເບິ່ງ.
ອາລີບໍ່? ໄປທາງພຸ້ນ ລົງໄປເອັດເພິ່ນນະ.
ລົງ
ລົງນຳ. ສະແຍະເພິ່ນກໍໄປພຸ້ນ ທາງເຮົາ ທາງເຮົາໄຮ່.
ອັນນາໄປເອົາຜັກ
ເອົາໝາກບວບ.
ໄປເອົາມາໂບບ ແລ້ວກໍໃບຕອງ.
ມາເຮັດຂະໜົມບໍ່?
ມາເຮັດຂະໜົມ.
ສະແຍະເພິ່ນໄປເອົາໝາກບວບ ເອົາໃບຕອງ ສະແຍະ.
ເຮັດບຸນຫໍ່ເຂົ້າ.
ມາທາງຝົນຕົກຮ່ຳເປະເມັດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວເຮົາຈະແຍະປິດກ່ອນ.
ປິດເລີຍ.
ເຫັນບໍ່ອີ່ຫຼ້າ?
ເຫັນລະ ນີ້ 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 ໂຈະໆເລີຍ.
ເອີ.
ເອົາກະຕ່າມາ ຂ້ອຍຊິພາຍເອງ ມາ.
ເຈົ້າຊິພາຍເອງບໍ່?
ຂ້ອຍຊິພາຍເອງ. ຂ້ອຍເປັນຄົນງາມ.
ເຈົ້າເປັນຄົນງາມລະ? ໂອ້ ສະແຍະເປັນຄົນງາມລະ.
มาเด้อพี่น้องเจอเองนะแม่ ค่อยเจอเลยเป็น แกงเนาะเป็นตาแกง ได้สองหน่วยแล้วเดี๋ยวนี้กะ
ได้สองหน่วยละ สัญญาได้สองหน่วยละ
ไปหาอีกต่อ
หาเบิ่งคักๆเด้อ
เออ
นี่ได้หน่วยนี่พี่น้อง เดี๋ยวเขายื้อปิดเอาก่อน
ห้าปี
ตัวสูงอะไร
ห้าปีโอ้โห
นี่ ได้บ่
ได้
ปิดคันมันลูกปิดคันมัน
คันมัน
เราจะเนี่ยเขาไปเอาอยู่บ้าน
เขาเห็นพี่น้องค่อยเห็น เอากันเด้อ นี่หนึ่งโจ๊ะโจ๊ะเลย ได้สามแล้ว นี่เอ็นเธอเบิ่ง เกมบ่ นี่
จะเนี่ยได้ลายนะ
คนนี้ก็นักเติบ เอามีด
เห็นบ่มีด
เห็น นี่
เอาไปเอาเพิ่มมีด
เอามาโบกมันหักได้
ทีนี้เป็นยังไปเอามาโบบอีกอยู่ ได้บ่ จุโลโน จะเนี่ย
อ่ะ
อ่านน่าจะเนี่ยเลยเห็นนี่ล่ะ
ค่ะไป ค่ะ
เดี๋ยวเขามารีบตองก่อนพี่น้อง ก็ตองกับอัน สุดโลสาวสิท่าเพชรนั้นเกาะเฮ้ยเรียบร้อยแล้วล่ะ เดี๋ยวเขามารีดเอา อันนี้ก็แม้นบ่อันบ่ตองอันเกาะนี่นะ
นั้นเจ้าจับบ่ค่อยชั่วโมง
มาพี่น้อง มาเอาบ่ตอง เมื่อเอ็ดข้าวต้มขนม ลงเสื้อบาททำบุญพี่น้องเอ้ย ฮอดมือฮอดยามไม่แล้วพี่น้อง แต่เมื่อก่อนนั้นเป็นเดินเก้ารับพี่น้องเอ้ยแต่ห้านี้นั่น เป็นเดินสิบเพ่ง ห่อข้าวซักคือเดียว ประจำปี ของบ้านเฮานั่นละ เคยเฮ็ดมา ตะกี้ตะก้อนแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอดเซลุเซลานก็ยังเฮ็ดคือเก่าเลยพี่น้อง เพราะว่าปลาฮิตปลาข้องไม่ได้นะ นี่พี่น้องใบตองก็ได้สองโกนพอแล้วละ
นี่ค่อยสิเอ็ดปืนมาเลย
สัญญาเอ็ดไปนะ
เอ็ดปืน
เบิ่งเด้อนะ ฝนตกห้ำโหก็ยุ่งก็ยองพี่น้องเอ้ยกลับมาเฮาป้า <laughs> คือเงาะป่าสัญญา
เออ
เอ็ดไปสัญญา
เอ็ดปืนบ่ได้ค่อยหาเอ็ดปืนค่อยจะได้
พอแล้วบ่ใบตองนะ
ย่างก็ได้สามโกนเอาเมิน เฮินสอนๆได้
เออ
พ่อสอนๆเป็นท่าเวิร์กมื้อนี้น่ะ
จะคือแม่นิ้วพร้อม
เอาเมื่อเพื่อสะซอนบ่
เอาเพื่อสอน
อันพระเจ้าน่ะซอง
อันพี่เจ้าจะได้สองโกนเออสอนๆโกนนึงบ่ นึกมันจะได้จะโกนแล้วมีถามมีโทรถาม
พอดีเป็น พอดีเป็นสามโก้นเนาะ
สามโกน
แล้วจะโก้นละ
ก็ได้สามโกนแต่ว่าอย่าเอาเขามันอีกโกนนึงยันมันมีพ่อยัน สอนมีพ่อแล้วเอาเขามันโกนนึง
พอดีเป็นสี่โก้น
ประเดี๋ยวผู้ละสองโกน
ตองเอาไตแล้วแล้วก็ สิได้ผ้าอ้อผ้าเดียวอ้อไป โซนนั้นแล้วพี่น้องเอ้ยอ้อไปซื้อรถก่อน เดี๋ยวเราไปหาบบอีโซนใหม่ ว่ามาบบเขาก็ยังไม่ทันได้ลายได้ แต่พ่อแกงแล้วละ แต่เอาเมื่อเพื่อเขาคอพี่น้องเอ้ย เอาเมื่อแบ่งกับพี่กับน้องได้ รถแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้แม่ขี่รถไปเอา
บ่ปะอันนี้เขายังไปเอา ไปซื้อรถพุ่นละ
อยู่
อีลากท่าอยู่รถนี่ เฮาไปปะเครื่องปะของอยู่รถแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งมันมาบบมันอยู่ไหนั่นก่อน ว่ามันละมีอยู่บ่ ปลาตะสร้างเอาให้สาวสิท่า ลำบากขนาด จะได้ปีนโห พี่น้องเฮาก็เฮามาฮอดไหใหญ่ละ ฮอดป่ามาโบบเลยเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งป่านี้ก่อน มันละมีอยู่บ่ นี่พี่น้องป่านี้กะ เฮาพออยู่หน่วยนึงพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันแก่ละถ้ามันแก่เข้าก็เมื่อแกงกินหน่วยมันพี่น้อง อ๋อ พอดีกินน้อยพอดีน้อยมันเป็นขี้สร้างนั่นละอาตาไห้กับพี่น้องเอ้ยนี่ ของสาวชิท่าเต็มกระยังเลย มีครบผักโมง ยำเป็นต้นมะโบก
หันหน้ายอดแม่ต้นจ้ะ
ส่วนอันก้อยเนี่ยเอาแต่มะโบก จะได้เอารถเมื่อบัดนี้
เป่าก็มี
ถอยรถก่อนพี่น้องเอ้ย ทางเฮาเมือก็มีแต่น้ำนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝนตกห้ำมื้อเฮามานี่กะ น้ำก็เลยหลายตื้ม ถ้าวิดอันโตนี้แล้วก็แห้งยะกะนี้อีกได้ ทางกะ ทางเฮาก็ได้ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนพี่น้องเอ้ย ไปทางเลิกก็ลำบากได้ เพราะทางมันยะ พี่น้อง ข้อยก็มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ นี่พี่น้อง ปลา ปลาถืกตอนพี่น้องเอ้ย บ่าวละม่อนเพิ่นยามมา เพราะว่าสาวฟองก็มาไม่ทัน เพราะว่าบ่าวละม่อนเพิ่นยามก่อน ได้หลายเติบได้ เดี๋ยวเฮาแกงเสิร์นมาโบบกินพี่น้องเอ้ย
เอามาเสิร์ฟ
เอาให้ชิดา เดี๋ยวเฮาพามาโบบก่อนพี่น้องเอ้ย บาดนี้ เสิร์ฟมาแกงได้กินหน่อยนะ นี่พี่น้อง มาโบบมันก็ผ่าแล้วที่เรียบร้อยละ ปลาเฮาก็ได้ใส่แล้วที่เรียบร้อย รอแต่หม้อฟด เฮาจั่งอันเทาะปลาลงก่อนพี่น้องเอ้ย ส่วนหม้อก็สาวมุกเพิ่นค้างแล้วที่เรียบร้อยแล้วละ ปลาลงก่อนบัดนี้ เทปลาลงก่อน มาโบบเสิร์ฟปลา สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนเทมาโบบนั้นสาวมุกเพิ่นไม่ได้ถ่ายเฮ้อ ว่าค่อยไปหาผักมาเสิร์ฟพี่น้องเอ้ย ก็ไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะ เสิร์ฟแล้วที่เรียบร้อยแล้วละ นี่พี่น้อง เป็นตาแซ่บแฮง แล้วมาปรุงหม้อก่อนเนาะ หอมนะ หอมผักอีตู่ฮวนๆ ละ เปื่อยแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง แกงปลาเฮาใส่หมากบวบสุกที่เรียบร้อยแล้ว
เด้อ
สาวแยะก็มานั่งเฝ้าละ สาวแยะเยอะละ มาเด้อ แซ่บๆ นำเดียว มาเด้อทุกคน ข้าวแลงนำเดียว
ข้าวแลงนำเดียวเด้อ
มาเด้อ กินข้าว
แกงหมากบวบใส่ปลาค่อน้อย แซ่บพี่น้อง ปลาก็เริ่มมันแล้ว
แซ่บแล้ว
แซ่บ นกไปโป้ให้เลย ไปหาได้อยู่
ยุง
ข้อยกะกินข้าวแลงกะอิ่มที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ข้อยกะสิได้ปิดคลิป ก็ขอขอบอกขอบใจพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนที่ติดตามและรับชม คลิปหน้าพบพ้อเดียวใหม่คือเก่า ขอขอบใจหลายๆ เด้อ